เอา ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีสำหรับ ผู้ที่มี ความชอบในมีด แฮนด์เมดนะครับ วันนี้ก็จะมาอธิบาย อะไรสักเล็กน้อย อ่ะ ในเรื่องของผิวมีดนะครับ อันนี้คือผิวไฟนะครับ แต่อันนี้ยังไม่ได้ชุบแข็ง ถ้าชุบแข็งแล้วมันก็จะ ลอกล่อนออกไปนะครับ ผิวไฟนะครับ ข้อดีของมันก็คือ ตอนเผานะครับ ที่อุณหภูมิ เกิน เจ็ดร้อยยี่สิบสาม องศา ก็คือสีของเหล็กก็จะเป็น สีแดงๆ แต่ยังไม่ถึงส้มนะครับ มันก็จะมีพวก สเกลเหล็กนะครับ ไอ ไอ อะไรอะ คาร์บอนที่เสียที่บริเวณผิวครับ มันก็จะลอกออกมาปกคลุม บริเวณเนื้อโลหะเอาไว้นะครับ ซึ่งเวลาเราตีก็ผิวก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะฝังอัดแน่นกันไปนะครับ ข้อดีของพวกนี้ก็คือสามารถ ปกป้องสนิมเพื่อไม่ให้กัดกร่อนเข้าไปจนถึงเนื้อโลหะข้างในได้นะครับ เราสามารถ ป้องกันได้นะ แต่ก็ ขึ้นอยู่กับความชื้น นะครับ ถ้าชื้นหนักๆก็เป็นสนิมได้เหมือนกัน นะครับ ต่อมา ที่จะมาอธิบายวันนี้ก็คือ อผิว ลมดำเย็นนะครับ คือน้ำยาตัวนี้นะครับ ก็ มันสามารถป้องกัน สนิมได้ไหม ก็ตอบว่าไม่ได้นะครับ มันแค่เคลือบผิวไว้เฉยๆนะครับ เพื่อให้ดู กลืนนะครับ ให้สนิมดูกลมกลืนกันไป เป็นธรรมดา นะครับ แต่ถ้าถูก ความชื้น นะครับ สนิมก็จะมาเกาะบริเวณผิวนะครับ เราก็จะเห็น มันเกิดขึ้นได้นะครับ แต่เพื่อเป็นการพรางสี ของใบมีดเฉยๆนะครับ ไม่ได้กันสนิมนะครับ แค่พรางตานะครับ เอาต่อมาเดี๋ยวเราจะมาทำเล่มนี้นะครับ ก็คือ ลมดำเย็นนะครับ สาเหตุที่ใช้ลมดำเย็นเนื่องจาก มันไม่สามารถเข้าเตาได้แล้ว เพราะว่าการที่จะทำให้เป็นผิวไฟลักษณะเช่นนี้ นะจะต้องเผาที่อุณหภูมิ สูงขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไปชุบกับน้ำมันมันถึงจะดำนะครับ อ่า แล้วส่วนกรรมวิธีการทำยังมีอีกหลายอย่างหลายขั้นตอนนะครับ แต่อันนี้ผมอธิบายแค่ ทำผิวมีดเฉยๆ โอเค ครับก่อนอื่นต้องมาทำความสะอาด ผิวกันก่อนเลยนะครับ การใช้น้ำยาตัวนี้นะครับ ผิววัสดุนะครับ ผิวเหล็กโลหะห้ามมีความมัน เป็นเด็ดขาดครับลองล้างคราบไขมันออกให้หมดนะครับ วิธีการล้างก็คือล้างด้วยน้ำยาล้างจานนะครับ แล้วก็ เช็ดด้วยอะซิโตนนะครับ เช็ดคราบไขมันคราบกาวคราบอะไรทั้งหลายเลยนะครับ ตัวสุดท้าย แล้วหลังจากนั้นจึงมาทาน้ำยาตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเป็นไงก็มาดูกัน เดี๋ยวผมไปล้างก่อน อ่ะ ครับหลังจากทำความสะอาด โดยการล้าง จากน้ำยาล้างจานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เช็ด ให้แห้งนะครับ เช็ดให้แห้งแล้วก็เช็คดูว่าให้มั่นใจนะครับ ว่าไม่มีคราบมันหลงเหลืออยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผ้าที่เช็ดนะครับ ควรเป็นผ้าใหม่นะครับ อย่าให้มัน เปื้อนคราบไขมันนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะมาเช็ดด้วยอะซิโตนนะครับ ก็หาซื้อทั่วไปใน ใน Lazada ใน Shopee นะครับ ครับใช้สำลี หรือผ้าอะไรก็ได้ครับที่ไม่มีขุย อ่าพอ ครับ ก็เช็ดบริเวณผิว ครับ ให้ทั่วๆ เช็ดบริเวณที่จะทานะครับทำความสะอาดผิวนะครับส่วนผิวโลหะที่ จะทำการลมดำเย็นนะครับ ก็ควรขัดให้สะอาดนะครับขัดให้อยู่ใน ให้เห็น จนถึงเนื้อเหล็กสีขาวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ การลมดำถึงจะได้ผลดีนะครับถ้าเนื้อผิวไม่ ไม่เรียบไม่เนียนมันก็ จะเป็นด่างๆนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ การลมดำเย็นนะครับจะมันจะ ทาง่ายนะครับแต่ทาให้มันสวยเนี่ย มันค่อนข้างจะยากนะครับ ก็ใช้ยี่ห้อนี้นะครับ จากประสบการณ์ที่เคยใช้มามัน มัน perfect นะครับ มันดำง่ายดี ทาซ้ำก็ ง่ายนะครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นการทาเลย ครับ ทาก็ทาให้ช้าๆนะครับ สม่ำเสมอ นะครับ อ่า มันก็จะดำปื้ดมาเลย ครับ ทาช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ลูดไปเนี่ยมันจะเป็นดวงๆนะครับ ถ้าลูดเร็ว สีผิวจะไม่สม่ำเสมอ อ่า นี่นี่นี่เห็นไหม อ๋อ กล้องไม่โฟกัส ครับ อืม ครับ เริ่มเป็นดวงดวงแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ ไอ้พวกนี้ทาซ้ำได้นะครับ ส่วนใครมีเทคนิคการทายังไงก็บอกบอกกันได้นะครับ แต่ ดีที่สุดคือ ผิวไฟนะครับ ผิวไฟชุบ ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันทั้งสิ้นนะครับ ไอ้พวกคราบ อ่า อะไรอะ คราบดีคราบเหล็กอะไรไม่ต้องไปขัดออกมันนะครับ เอาว่าไงลูกสาว อ่า ก็จะดำแล้วนะครับ ทาให้ทั่วเลยนี่ อันนี้จะเป็นแบบสินละ อ่า ไล่เก็บ นะครับ จริงๆต้องปล่อยให้แห้งนะครับ ให้มันเป็นคราบขาวๆ แล้วก็มาทาซ้ำนะครับ มันก็จะสม่ำเสมอ ใช้คุ้ม อ่ะ ก็จะได้ ประมาณนี้ เห็นไหม อืม นะครับหลังจากนี้ปล่อยให้มันแห้งนะครับปล่อยให้มันแห้งแล้วเราก็จะเช็ด ทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นก็ ชโลมน้ำมันนะครับทาน้ำมัน ถ้าจะให้ดีก็ไอ้พวกน้ำมันกันสนิมนะครับจากปืนนะครับอันนี้วัสดุที่มันดำง่ายดำดีก็คือไอ อันนี้ เอส ยู พี เก้า นะครับ ก็เหล็กนอกเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับหลังจากนั้นเราเช็ดทำความสะอาด อาซิโตนเช็ดได้นะครับ ค่อยๆเช็ด มาดูตรงไหนที่มันยังไม่เรียบร้อย ตรงไหนที่ยังไม่เรียบร้อยก็สามารถทาเสริมได้นะครับทาทับได้ อ่า โอเค แจ๋ว ส่วนมีดก็ใครสนใจก็สั่งได้นะครับ ขายของด้วย อ่ะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับส่วนใดที่อธิบาย ผิดพลาดหรือว่าอธิบายไม่ครบถ้วนอย่างไรก็ขออภัยด้วยนะครับ เป็นการ พูดแบบคร่าวๆนะครับยังไม่ได้เจาะลึก โอเคขอบคุณครับ